สวัสดีครับ Sakana San นะฮะวันนี้จะมาจัดตู้เล็กเหมือนเดิมนะครับ คราวที่แล้ว เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ที่ ทดลองเป็นดินเอ่อ ดิน ดินอะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อน เขาเรียกดินอะไรนะ ดินอะคาดามะ เออ เราเอาอะคาดามะมาปลูกโชว์ให้ดูนะครับว่า ถ้าจะใช้จริงๆ ใช้ดินไม้น้ำดีกว่านะครับ วันนี้ก็รื้อไปแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นฝุ่นเละเทะนะครับ เสียเวลานะครับ ก็เอาจริงๆนะ ซื้อดินไม้น้ำเพิ่มเงินอีกนิดนะ ซื้อดินไม้น้ำไปเถอะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ ก็วันนี้ จะมาปลูกหญ้ากระดาษเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือตู้คราวที่แล้วนะครับ ก็รื้อทิ้งไปแล้วนะฮะ วันนี้เราจะใช้ดิน ซากุระ ดอท คอม นะครับ เพราะว่า เรา ไม่ได้ต้องการให้มันโต เวอร์อะไรนะครับ แล้วก็หญ้ากระดาษชอบ พี เอช ต่ำนะครับ ก็ดินเลี้ยงกุ้งก็เหมาะดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปเลย อันนี้เป็น powder นะครับ จะมี slope นิดนึงนะ เผื่อในอนาคต เราจะเอาหยาดน้ำค้างมาลงนะครับ นี่นะฮะ อ๋อจะเอาหินภูเขาไฟมาวางอันนึงนะครับ วางไปอย่างนี้เลย ก็จะ lowtech หน่อยนะครับ step เดิมนะครับ คือไม่มีกรอง ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำไปเลยนะครับ รอบนี้จะใช้น้ำ อาร์ โอ นะฮะ ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่า จะขุ่นหน่อยนะ ไม่ขุ่นหน่อยอ่ะ ขุ่นเยอะเลยแหละ ก็จะมีหญ้ากระดาษนะครับ อันนี้ พอดีเป็นน้ำ อาร์ โอ ก็เลยไม่ได้ไปพรมลงมาก่อนเนาะ เพราะถ้าเอาน้ำพ่นมามันก็จะเป็นน้ำธรรมดาเนาะ มัน เอาหญ้ากระดาษมาล้างเจลออกนะครับ เราแช่น้ำไว้อย่างนี้เนาะ หญ้ากระดาษนี่ เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเองนะ คือไปซื้อเข้ามาตอนแรกมันยังไม่เต็มกระปุกนะครับ ก็เอามาเจาะไฟ ไม้น้ำที่บ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ลง ตอนแรกตั้งใจว่าจะเติมน้ำปิ่มๆนะเนี่ย เติมน้ำเยอะไปนิดนึง ใช้ดิน powder เพราะว่าพวกหญ้ากระดาษนะครับ มันจะ ใบละเอียด รากละเอียด ตัว ตัวมันอะจะละเอียดละเอียด ก็พยายาม เวลาเลือกนะครับ ใช้เป็นวัสดุปลูกอะไรเงี้ย ไอ้ที่มันละเอียดละเอียด ผมก็เคยปลูกบนทรายละเอียดนะ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ มีคนถาม เอ่อ เมื่อไม่นานมาเนี้ยมีคนถามว่าไม้ ไม้น้ำอะไรปลูกบนทรายได้บ้าง ขอตอบอีกรอบนะครับว่า ปลูกได้ทุกชนิดนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ เมื่อก่อนก็ไม่มีดินนะ ก็ปลูกเลี้ยงกันได้อะ เออ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง ซื้อปุ๋ยรองพื้นมารองพื้นหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะสมัยก่อนก็ไม่มีดินนะครับ ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่ยุคกรวดนะฮะ ต้องบอกว่าเลี้ยงมาก่อนยุคกวดด้วย เลี้ยงมาตั้งแต่ยุค ยุคที่เขาเลี้ยงไม้น้ำไม่รอดอะ <laughs> ยุคนั้นเลยอะยุค คือเดินไปซื้อมาแล้วก็ตายอะตายอย่างเดียวอะยังไม่มีมาบอกว่าเออต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์อะไรเนี้ยยังไม่มีเลยนะยุคนั้นน่ะ ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กนะครับ แล้วก็มายุค แล้วก็ไม่ได้สนใจไปนะเพราะว่าคือยุคนั้นมันยังไงก็ เลี้ยงแล้วตายอ่ะส่วนมากไม่ค่อยไม่มีใครเลี้ยงรอด แล้วก็มายุคที่ทีวีแชมเปี้ยน ยุคนั้นอ่ะมันจะมี เริ่มต้นไม้น้ำยุคใหม่แล้ว มีมีถังคาร์บอนแล้วเริ่มมีถังคาร์บอนแล้ว มีคนเพาะคิลลี่ มีหมอแค่เข้ามาอะไรเงี้ยเออ แล้วเขาก็จะมีลง คือยุคนั้นอ่ะมันจะเว็บบอร์ดมันเริ่มดังแล้ว โหบ่งบอกอายุมากเลยว่ะ <laughs> คือยุคยุคนั้นมันจะเป็นมันจะมีเว็บบอร์ดใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีเอาข้อมูลประสบการณ์แต่ละคนมาเขียนแชร์แชร์กันไง เออแล้วก็ คือถ้าเราไม่อยากไปเรียน แบบ เรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ป่ะเราก็ไปเอาประสบการณ์ที่เขาแชร์มาเออว่ามีวิธีอะไรบางคนเขาก็เขียนบทความแบบ สมัยนั้นใครนะหมอแบงค์อะไรเงี้ย หมอแบงค์พี่เมธาอะไรเงี้ยครับพี่เมธานี่เขียนเป็นหนังสือเลยหมอแบงค์ก็ทำบทความอยู่ในแพนทาวพันทิปพันทิปอ่ะเออเมื่อก่อนเขาจะเล่นพันทิปกันไง เกิดเกิดทันกันหรือเปล่าครับ <laughs> ทุกวันนี้พันทิปก็ยังอยู่นะแต่ไอแพนทาวอ่ะ ไม่มีไม่ค่อยมีใครไปเล่นละแพนทาวอ่ะ ถ้าพันทิปมันก็ยังมีคนเล่นอยู่ แต่ห้องปลาสวยงามอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ ห้องสัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะไม่มีไม่ค่อยมีคนแล้ว เพราะเขาก็ พอพอหมดยุคแพนทาวมัน มันยังไม่มีพวกโซเชียลมีเดียมันจะเป็นไอ้นี่ก่อน เป็นเว็บบอร์ดก็จะแยกเป็นเว็บบอร์ดของใครของมัน เขาก็ไปเช่าเซิร์ฟเช่าอะไรกันแล้วก็ทำเว็บบอร์ดนะฮะ แล้วก็มายุคโซเชียลมีเดียก็เป็นกลุ่ม ไลน์ Facebook กลุ่ม ตอนแรกก็ยังไม่มีกลุ่มไง ตอนแรกเฟซมันยังไม่มีกลุ่มใช่ไหมมันก็ก็ยังใช้พวกเว็บบอร์ดอยู่แต่ก็แบบแต่ก็แบบมันก็จะมีแบบ มาคุยกันอะไรเงี้ยเออมีพงมีเพจและเริ่มเริ่มแรกนะครับ ก็อยู่มาในยุคนั้นเลยเนาะ ยุคที่แบบ ยุค ยุคแพนดาวอ่ะ <laughs> เออ คือยุคนั้นแบบ มันจะมี ถ้าเราไม่ใช้ถังแรงดันก็ไปผสมยีสต์ ถ้าเราไม่ปลูกกวดก็จะมี ตอนนั้นอ่ะดิน เอ ดี เอ ยัง ยังไม่ดัง ยังไม่มาขาย เพราะผมซื้อ ยี่ห้อแรก เอ่อ โวเคเมีย ดินภูเขาไฟนะ ยี่ห้อแรกที่ผมซื้อ ผมซื้อโวเคเมีย แล้วก็ ปุ๋ยเฟอร์ก้า เขาจะมีร้านกาแฟอยู่ที่จตุจักร แล้วก็ หลังจากนั้นคุณหมอธนาก็เอา เอ ดี เอ มาขาย กับร้านอควาติก้า เออ แล้วก็ยุคนั้นก็จะมีใช้ดินกันเยอะขึ้นแล้ว ไม่งั้นเมื่อก่อนมันจะ มีแค่แบบกวดน้อยอ่ะ น้อยที่จะใช้ดิน มายุคที่เขาเอา เอ ดี เอ มาขายเนี่ย เขาถึงได้ใช้ดินกันเยอะนะครับ เพราะตอนโวเคเมียมันก็ราคาก็ จะว่ามันก็แพงอยู่นะ อืม น่าจะแพงอยู่แพงอยู่จำได้ เพราะว่าตอนนั้นยังเรียนอยู่เลย แล้วก็ไปซื้อมานะครับ แต่ว่าน้ำมันจะใส เอ ดี เอ ตอนนั้นก็ใสกิ๊กเหมือนกันนะครับ แถมโตดีกว่าโวเคเมียด้วย นี่เหมือนรำลึกความหลังเนาะ รู้สึกหินมันไม่ค่อยถูกใจว่ะ วางอย่างนี้ดีกว่า อืม อันนี้เป็นเติมแล้วน้ำขุ่นนะครับ เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับ ก็เราไม่มีไฟตู้นี้เนาะ เราก็จะอาศัยไฟตู้ข้างเคียงเนาะ เดี๋ยวเขาจะมีตู้นี้ก็ตู้นี้นะครับ ก็อาศัยไฟข้างเคียงเอานะ เพราะว่า ตัวมันไม่มีไฟ เราจะประหยัด นิดนึง ก็อยู่ได้แหละ ไม่ได้อะไรมาก ก็ถ้าปลูกพวกแบบวีจิวหรือพวก เอ่อ หญ้ากระดาษอะไรอย่างนี้เนาะ หรือเพร์ลการ์ดอ่ะ เอาที่มันละเอียดละเอียด วัสดุปลูกที่มันละเอียดละเอียดจะง่ายกว่านะ บางคนที่จะเจอปัญหาแบบว่าปักแล้วต้นไม้ลอยอะไรเงี้ย ข้างล่างเราอาจจะเอาพวกวัสดุปลูกหรือดินที่มันเม็ดใหญ่เนาะ แล้วข้างบนเราก็โรยพวก powder อะไรเงี้ย เออ ก็ จะง่ายขึ้น แต่ว่าราคามันก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะ แต่ว่า ทำงานอะไรพวกนี้มันก็สบายขึ้นนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันก็เลื้อยง่ายขึ้น มันเลื้อยง่ายกว่าเม็ดใหญ่อยู่แล้วแหละ เพราะว่ารากเขาเล็ก รากเขาละเอียด นะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ กับตู้ใบนี้เหมือนเหมือนเคยเนาะ เพราะคราวที่แล้วก็ ตัดจบไปเลย เพราะว่าเห็นแล้วว่าดินมันเละนะ ก็ไม่ต้องไปฝืนทำกันต่อนะครับ ก็เอามาเลี้ยงให้ดูเฉยๆว่า เสียเวลาเปล่าๆเนาะอย่าไปไอ้นี่เลย ลงทุนทีเดียวจบดีกว่านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ